สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะเราอยู่กันใน Car Dealership Tycoon นะฮะ โดยที่วันนี้เนี่ยจากที่เรารอคอยมาเนิ่นนานนะฮะ ในที่สุด map ก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อช่วงสายๆนะผมได้อัพคลิปไปว่ามีรูปออกมาแล้วก็มีตัวโรงจอดรถและก็รถสีฟ้านั่นเอง ซึ่งตอนนี้ครับ map ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อย กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เราต้องทำ quest เพื่อสะสมตัวชิ้นส่วนตาม quest ที่เราจะได้รับ สิบ ชิ้นนะครับ และแลกรับรถ limited คันนี้ไปเลยนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมนี้จะอยู่ที่ สิบสาม วันนะฮะตอนนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในร้านขายรถเนี่ยมีรถเข้ามาใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถคลาสหนึ่งนะครับที่เป็นซีรีส์ของรถคลาสสิกนะฮะในรอบนี้แพ็คทั้งหมดที่เข้ามาในรอบนี้เนี่ยรวมรถทุกคันแล้วเนี่ยอยู่ที่ แปด คันเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามา และก็รถ limited ใหม่นะฮะซึ่งคันนี้นะคันสีฟ้าที่ผมทำคลิปไปตอนแรกผมนึกว่าคันนี้จะเป็นรถกิจกรรมฮะแต่ว่าที่ไหนได้มาโผล่อยู่ในรถ limited ในรอบนี้นะฮะซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นตามที่เราคาดเดาและก็หลายๆคนได้คาดเดาไว้นั่นเองนะครับนั่นก็คือ Bugatti อี บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะฮะโดยที่คันนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้ในราคา Robux อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ Robux นะฮะแล้วก็ซื้อในราคาเงินในเกมเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้านดอลลาร์นะฮะรถคันนี้นะฮะความเร็วสูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ handling อยู่ที่ แปดจุดสอง ค่อนข้างเยอะมากๆเลยการขับเคลื่อนเป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ reward ที่เราได้นะฮะเมื่อเรานำมาจอดในร้านขายรถเราเนี่ยเราจะได้ทุกๆ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง วินาทีนะฮะแล้วก็วิ่งครบ หนึ่ง ไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะใช้รถคันนี้เพื่อทำกิจกรรมกันดีกว่านะฮะอ่าตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในรถคันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะว่าเสียงรถคันนี้เป็นยังไงนะฮะ ซึ่งเสียงของเขาเนี่ยก็เป็นเสียงรถซูเปอร์คาร์เลย บอกเลยครับว่าเป็นเสียงที่เร้าใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าอีเวนต์ของเราที่เราจะต้องทำเนี่ยทำยังไงบ้างนะฮะโอเคไปดูกันเลยครับผม let's go บอกเลยนะครับว่าตัวรถคันนี้นะครับอัตราเร่งของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะผมคิดว่าถ้าความเร็วของเขาเนี่ยมากกว่านี้นี่เป็นรถที่เราสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับการรับ quest ของกิจกรรมเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่สนาม circuit นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ามานี่เราก็จะเห็นไอคอนรูปล้อรถตรงนี้เลยแล้วก็ขับเข้ามานะฮะโอเคเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะฮะจากนั้นเราก็จะเจอกับคนทำรถคันนี้นั่นเองเขานั้นก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมาบอก quest เรานะฮะโอเคเราจะคุยกับเขานะครับเมื่อเราทำการคุยกับช่างคนนี้แล้วฮะเขาจะให้เรานั้นไปหาชิ้นส่วนนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับก็มีท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามเนี่ยเข้ามากันเต็มเลยนะฮะตรงนี้โอเคสำหรับรถที่เราจะต้องทำในภารกิจนี้นะฮะต้องใช้เป็นรถที่อยู่ในหมวดคลาสสิกนะฮะนี่เราสามารถเช็ครถได้ว่าคันไหนอยู่ในหมวดคลาสสิกที่กระดานตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะขับรถของเรานะฮะไปหาชิ้นส่วนแรกก่อนนะฮะอันนี้เป็น quest แรกนะครับคือการหาเครื่องยนต์นั่นเอง เมื่อเราขับรถไปเรื่อยๆนะฮะตัวเลขของระยะทางตรงนี้เนี่ยจะลดลงนะครับแสดงว่าเราเข้าใกล้ชิ้นส่วนนั้นๆนะฮะเหมือนมันจะเลยมาครับเออเราขับวนดูก่อนนะอ่ะเราขับมาตรงนี้เนี่ยระยะทางมันลดลงนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปเลยแล้วกันอ่ะพอขับมุ่งหน้ามาทางนี้ระยะทางเพิ่มขึ้นหรือว่าเราต้องไปด้านนี้นะครับอ่าถ้าเราขับตรงไปด้านนี้เนี่ยระยะทางจะลดลงนะฮะผมคิดว่าน่าจะอยู่ในเมืองนะครับดูลักษณะแล้วโอเคเดี๋ยวเราขับเข้าเมืองกันดีกว่านะฮะ quest นี้เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับ quest แรกระยะทางเริ่มใกล้ลงแล้วแสดงว่าอยู่แถวตึกนี้แน่เลยนะฮะโอเคเราต้องตรงเข้าไปนะเพราะว่ามันเริ่มลดเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเฮ้ย นั่นไงเราเจอแล้วนะฮะโอเคเราเจอชิ้นส่วนแรกนะครับนี่ก็จะเป็นหัวใจสำคัญของรถคันนี้นะฮะก็คือเครื่องยนต์นั่นเองโอเคเราเก็บมาเลยนะฮะเรียบร้อยนะครับเมื่อเราทำ quest แรกเสร็จแล้วนะฮะนี่ quest ของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะโอเคจากนั้นนะฮะเราก็จะต้องกลับไปคุยกับช่างที่อยู่ด้านหน้าอู่ตรงนั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นก่อนนะฮะโอเคครับเรากลับมาที่โรงจอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็จะมาคุยกับช่างคนนี้นะฮะโอเคครับ quest สองขึ้นแล้วเขาบอกว่าให้ customize a car classic car ก็คือให้เรานั้นทำการแต่งตัวรถคลาสสิกนะครับไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ได้นะผมจะแต่งรถคันไหนดีดูซิผมอยากแต่งตัวเฟอร์รารี่คันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาแต่งเฟอร์รารี่แล้วกันนะครับโอเคเหมือนผมซื้อมาแล้วนะฮะไหนเอ่ยราคา สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับนี่ไงฮะรถคลาสสามนะครับเฟอร์รารี่คันนี้โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนล้อละกัน เราจะเปลี่ยนตัวล้อที่เข้ากับรถคันนี้นะฮะลายนี้แล้วกันฮะดูเท่ดีนะครับสำหรับลายนี้โอเค quest เราเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการแต่งตัวรถคลาสสิกนะฮะโอเคตอนนี้ก็จะมีผู้คนนะตรงนี้ <laughs> ก็มารับ quest นะครับเขาบอกว่า สิบสอง lap circuit race with a classic car โอเคเราต้องขับถึง สิบสอง รอบนะฮะในสนาม circuit นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการขับรถในสนาม circuit นี้กันเลย let's go ใครอยากประลองความเร็วนะครับสามารถมาประลองได้เลยนะครับตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเราชวนเพื่อนมาทำด้วยนะครับการทำ quest เนี่ยไม่น่าเบื่อนะฮะหรือว่าเพื่อนๆอยากทำคนเดียวก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะสำหรับสายโซโล่นะครับโอเคเราก็จะมาจอยกับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับโอเคมาเริ่มกันเลย ไปฮะ เราออกตัวมานำเลยนะครับรายการขับในสนามนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะไม่พลาดนะครับมีความชำนาญในสนามนี้เราขับมานานนะถ้าพลาดเนี่ยบอกเลยว่าเสียแน่นอนฮะโอเคครับมารอบแรกเนี่ยเราเข้าอยู่ที่ ยี่สิบแปด วินาทีนะครับรอบสองตรงนี้ผ่อนหน่อยนะฮะเพื่อที่เราจะเลี้ยงความเร็วมาครับตรงนี้เนี่ยเราใส่เต็มเลยฮะแล้วก็ตรงนี้ผ่อนนิดนึงนะครับเพื่อที่รถนั้นจะได้คุมง่ายนะฮะตรงนี้ก็ผ่อนนิดนึงนะครับมาที่โค้งตรงนี้เนี่ยเราก็ผ่านมาได้อย่างง่ายๆนะฮะโอเคขึ้นสะพานมาชิดวงนอกตรงนี้แล้วตบเข้าในมาข้างในเข้าแบบนี้โอ๊ยเมื่อกี้มีแอบสะกิดไปนิดนึง แล้วก็เมื่อกี้นะครับสะกิดอีกนิดนึงไม่เป็นไรครับเรายังไปได้นะความเร็วเราไม่ตกมากนะครับเมื่อกี้เหมือนเป็นการเบรกรถละกันเพราะผมไม่ได้ปล่อยคันเร่งนะฮะเลี้ยงมาเรื่อยๆครับตอนนี้เนี่ยสามรอบอยู่ที่หนึ่งนาทีแล้วนะฮะโอเคตรงนี้ไม่พลาดนะครับพลาดเนี่ยบอกเลยว่าโดนแซงแน่นอนนะครับอีกอย่างนะครับเราต้องทำเวลาด้วยนะฮะไม่งั้นเนี่ยจะช้าเกินไปแล้วมันจะนานนะฮะโอเคนะครับตอนนี้เนี่ย quest เราเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าการแข่งขันเรายังไม่จบนะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้ชิ้นส่วนมาเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาเช็คดูก่อนนะครับว่ารถของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะฮะก็จะมีเครื่องวางครับแล้วก็จะมีชัดซีมาตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ใส่เบาะเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยเราน่าจะยังไม่เห็นนะเพราะมันมืดมากเลยครับสีดำเนี่ยมันกลืนไปหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะรับ quest อีก quest หนึ่งแล้วกัน quest ต่อมา find the parts on the map นะฮะก็คือให้เราไปหาชิ้นส่วนรถนั่นเองชิ้นส่วนนั้นก็จะเป็นตัวด้านหน้ารถนะครับซึ่งการหาชิ้นส่วนเนี่ยเราก็ดู จี พี เอส ด้านล่างตรงนี้ได้อยู่แล้วนะฮะขับออกมาจากสนาม circuit เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขของ จี พี เอส เนี่ยลดลงอย่างไวมากเลยครับแสดงว่าอยู่แถวนี้นั่นเองน่าจะอยู่แถวบ้านนี้หรือเปล่าเหมือนจะเห็นนะครับตรงนี้นั่นไงมีคนเก็บด้วย นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวชิ้นส่วนของรถอีกหนึ่งชิ้นครับโอเคเดี๋ยวเราเก็บมาเลยนะฮะแล้วเราก็จะไปรับ quest เพิ่มอีกนะครับโอเค รถของเรานะฮะก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทันทีแน่นอนนะครับอ่าลงมาก่อนนะครับสวัสดีครับมี quest อะไรอีกครับจัดมาเลยนะฮะ
เอาเอานี่ไป ไปหาชิ้นส่วนนี้ซะทั่ว map ไปเลยข้าติด จี พี เอส ให้กับแกแล้ว
โอเคครับ อ่าเมื่อกี้นะฮะเราก็รับ quest มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอบนี้เนี่ยจะอยู่ไกลหน่อยครับประมาณ สามพัน เมตรเลยนะฮะแต่ว่าเราขับออกมาหน้าสนาม circuit เนี่ยก็ลดลงมาเยอะนะฮะแสดงว่าเราต้องขับตรงไปนะครับอาจจะอยู่แถวหมู่บ้านนี้ก็ได้นะฮะคือมันค่อนข้างหาง่ายนะครับสำหรับ quest ตอนนี้ขับมาแถวนี้แล้วมันลดลงเรื่อยๆนะครับหรือว่าอยู่ในเมืองแสดงว่าเราต้องเข้าเมืองนะครับขับมาที่ร้านขายรถตรงนี้ แสดงว่าอยู่แถวนี้แน่เลยนะฮะตอนนี้เนี่ยระยะทางเริ่มเพิ่มขึ้นนะแสดงว่าอยู่แถวๆนี้ระยะทางเริ่มลดลงนะครับอยู่แถวนี้หรือเปล่าซอกตึกใช่ไหม อยู่ซอกตึกหรือเปล่าเราต้องขับมาทางนี้หรือเปล่า อ่าเมื่อขับมาทางนี้ระยะทางลดลงนะฮะแสดงว่าต้องอยู่แถวนี้แน่เลย อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าขับมาตรงนี้เพิ่มขึ้นแสดงว่าอยู่แถวซอกตึกนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะขับเข้าไป ขับเข้ามาเนี่ยเริ่มคงที่นะฮะ แสดงว่าเราต้องมาทางนี้ อ่านี่ไงฮะเราเจออีกชิ้นส่วนหนึ่งแล้วครับน่าจะเป็นตัว part body ด้านหลังนะครับโอเคเราเก็บมาเลยละกันแล้วก็ไปรับ quest กันต่อนะฮะรถ limited คันนี้เนี่ยก็ขับสนุกพอสมควรแล้วสำหรับคันนี้เนี่ยผมขับมาเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่ามันเร็วแล้วก็มันแรงนะฮะไม่ได้ดูเหมือนว่าจะช้าไปกว่ารถปกติที่มีความเร็วสูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ เลยครับรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากเลยครับสำหรับคันนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมารับ quest อีกนะครับอ้าวผมทำสำเร็จแล้วอ่ะมี quest อะไรให้ผมทำอีกไหมครับ
เอาเอา quest นี่ไปขับสามสิบไมล์แล้วแกก็จะได้ชิ้นส่วนของรถไป
โอเคครับผมจะขับสามสิบไมล์เลยครับอ่า เราต้องขับถึง สามสิบ ไมล์เลยนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าการขับ สามสิบ ไมล์เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายอยู่แล้วครับสำหรับเรา แค่เรานั้นเลือกที่จะไปขับในสนามวิ่งรอบเมืองยังไงล่ะ โอ้ quest แค่นี้เนี่ยหวานหมูอยู่แล้วอุ๊ย โอ้เราไปไม่ถึงไหนนะฮะรถก็คว่ำกลางทางแล้วนะฮะผมจะไปขับรถเล่นในสนามวิ่งรอบเมืองแล้วกันนะฮะมาครับแค่นี้นะฮะเราขับออกมาเนี่ยก็ หนึ่งจุดสาม ไมล์แล้วนะฮะระยะทางเนี่ยมันก็ขึ้นง่ายอยู่แล้วครับแค่เราขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถทำภารกิจนี้เนี่ยหวานหมูแน่นอนนะฮะ
Eight hours later.
ซึ่งตอนนี้เนี่ยภารกิจของเราก็ใกล้เสร็จแล้วฮะแค่ขับรถเล่นแป๊บเดียวเนี่ยภารกิจก็จะเสร็จแล้วนะฮะ โอเคเรายังขับอยู่ในสนามนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลาดอีกแล้วเปล่าเมื่อกี้นะครับผมขับพลาดไปในโค้งตรงนี้นะทำให้ความเร็วแล้วก็รถเนี่ยอยู่ชะงักนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย quest ของเราเนี่ยสำเร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขับวิ่งวนรอบให้เสร็จนะครับสำหรับการแข่งในสนามนี้นะฮะโอเคครับสำหรับเวลาที่ผมทำได้ในสนามนี้นะฮะอันนี้เนี่ยคือชนไปช่วงหนึ่งนะครับทำให้รถเนี่ยหยุดนิ่งเลยนะฮะอยู่ที่สองนาทีสามสิบห้าวินาทีนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปเอารับ quest นะฮะตอนนี้นะฮะรถของเราเนี่ยก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วฮะเรายังขาดตัวประตูแล้วก็ล้อแล้วก็ส่วนท้ายของรถนะครับอีกทั้งเรายังขาดพวกระบบไฟนะฮะโอเคเราจะมารับ quest กับพี่ชายคนหล่อคนนี้เลยนะฮะพี่ชายมี quest อะไรให้ผมทำมา
อ๋อเอาไปเลย
Add three classic car in dealership โอเคครับเราต้องไปเพิ่มรถคลาสสิกเข้าใน dealership ของเรานะครับอ่าเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ร้านขายรถของเราเลยแล้วก็เพิ่มตัวรถคลาสสิกสามคันนะครับเพื่อทำให้ภารกิจนี้เนี่ยสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นคลาสสิกคลาสสิกมากๆเลยครับสำหรับรถนั่นก็คือตัวรถคลาสหนึ่งนี้นะฮะที่เพิ่มเข้ามานี่เลยโอเคอ่าพอเราเพิ่มคันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราได้ quest สำเร็จเลยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปรับ quest กับพี่ชายคนหล่อแล้วกันนะฮะโอเคไปกันเลยครับผมตรงนี้เนี่ยเหมือนเราจะเห็น จี ที อาร์ ที่ยกสูงขึ้นมาหนึ่งคันตรงนี้นะครับสวัสดีครับพี่ชายเอาว่าไงไอ้หนุ่มอ๋อมี quest อะไรผมทำอีกแล้วครับเอาอันนี้รับไป Five Drag Race with Classic Car เอาไอ้หนุ่มไปขับในสนาม drag นะห้ารอบและเองค่อยรับของไปโอเคครับพี่ชาย โดยที่สนามนี้นะฮะเราจะทดสอบที่หนึ่งส่วนสี่ไมล์ครับเมื่อเราจะมาทดสอบรถในสนามนี้เนี่ยหรือว่าแข่งรถในสนามเนี่ยผมจะขับอยู่ที่หนึ่งส่วนสี่ไมล์นะฮะมากันเลยครับกับบูกติของเราไป มาครับ มาแล้วฮะ ตอนนี้ครับเราก็ขับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราได้ตัวเหมือนจะเป็นไฟหน้ารถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปรับ quest กับพี่ชายคนหล่อกันต่อนะครับ Quest นี้เนี่ยเราเดินทางมาถึง quest ที่ เก้า แล้วนะฮะ เราจะมาเช็ครถกันก่อนด้านหน้าเนี่ยเริ่มเป็นโครงขึ้นมาดูดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้วฮะ ตอนแรกเนี่ยเป็นโครงเหล็กอย่างเดียวเลย พี่ชาย พี่ชายครับ
ว่าไงหนุ่ม
เอ่อผมต้องทำอะไรอีกอะ
เอา quest นี้ไป
Find the part on the map
อ๋อไปหาเบรกมานะมันอยู่แถวแถว map อ๋อไปขับรถวนดูแล้ว
โอเคครับพี่ชายไปกันเลยครับผมอ่าเราไปกันต่อนะฮะระยะทางขึ้นมาแล้วดูซิเหมือนจะต้องขับไปทางภูเขานะครับน่าจะอยู่แถวๆนั้นนะครับเดี๋ยวเราขับไปดูกันนะครับระยะทางเนี่ยค่อนข้างใกล้มากกว่าเดิมนะแสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้นะเลยไม่ต้องถึงอุโมงค์นะครับตรงกระบองเพชรนี้หรือเปล่า ใช่ไหม แต่ระยะทางเพิ่ม แสดงว่ามันต้องอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าขับมาด้านนี้ระยะทางเพิ่มหรือว่าอยู่แถวสนามเอ่ย ไหนดูซิ อืมเฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะแถวๆนี้เหมือนผมจะเห็นอะไรสักอย่างอยู่ด้านบนนะครับนั่นไงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอานะฮะอ่านี่ก็จะเป็นเบรกนะครับโอเคเก็บมันเลยเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปรับ quest สุดท้ายกันนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรนะฮะสำหรับ quest สุดท้ายนี้แล้วเราก็จะมารับรถใหม่กันเลยนะ Let's go อ่าเรากลับมา ที่โรงจอดรถตรงนี้ครับพี่ชายผมต้องทำอะไรครับ quest สุดท้าย
เอาเอานี่ไปไปหาล้อซักมันน่าอยู่ในนี่แหละลองไปหาดูแถวๆตึก
โอเคครับพี่ชายเราต้องไปหาล้อรถนะฮะซึ่งเมื่อกี้ผมขับออกมาเนี่ยระยะทางเพิ่มแสดงว่าเราต้องวนกลับระยะทางเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับดู จี พี เอส ได้นะเขามีบอกเราก็ขับรถวนไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่าอยู่แถวไหนตรงนี้ลดลงมาเยอะมากๆเลยนะฮะขับมาด้านล่างแล้ว จี พี เอส ค่ามันเพิ่มขึ้นนะครับแสดงว่าเราต้องขึ้นไปด้านบนภูเขานั่นเองตรงนี้มาระยะทางเริ่มลดแล้วนะฮะหรือว่าอยู่ในสนามออฟโรดตรงนี้เอ่ย
A few minutes later.
เหมือนผมจะเจอแล้วนะฮะนี่อยู่ตรงสนามนี้นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราเก็บไปเลยนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยเราก็เก็บครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวภารกิจนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปรับรถกันดีกว่านะครับไปกันเลยนะฮะ let's go พี่ชายผมมาแล้วครับผมมารถผมครับ
เฮ้ยหนุ่มแกก็กดรับรถสิมันมีให้กดรับอยู่นี่เองสะสมครบแล้วเองก็เอารถไปเลย
โอเคครับพี่ชายอ่าเราจะรับรถมาเลยนะฮะนี่เราได้ตัวรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของเขากันเลยดีกว่านะครับเต็มๆของเขาเป็นยังไงนะฮะนี่อ่า นี่ครับเราก็ได้ตัวรถคันนี้มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยที่รถคันนี้เนี่ยเป็นโมเดลของ Porsche เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตำนานเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู stat ของเขาละกันว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะฮะโดยที่รถคันนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่สิบล้านเลยนะฮะสำหรับรถ limited ที่เป็นรถกิจกรรมคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่เราสามารถใช้ฟาร์มยาวๆได้เลยนะครับความเร็วของเขาเนี่ยจะอยู่ที่สาม ร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง handling อยู่ที่ แปดจุดสอง เหมือนกับตัวบูกติคันนั้นเลยนะฮะ และก็การขับเคลื่อนในแบบขับเคลื่อนล้อหลัง reward เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ วันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในการรีวิวตัวรถกิจกรรมใหม่และก็รถ limited นะฮะ บ๊ายบาย